สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอิสราเอลลั่นถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสครั้งใหญ่และปลิดชีพฮามาสได้มากกว่า 100 นาย เสียหายยับเยินเป็นปุ๋ยในฉนวนกาซาเรียบร้อย และพบ Hezbollah เหิม ยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอล แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลใช้ไอรอนโดมสกัดได้แทบหมดระเบิดกลางอากาศ และกองทัพอิสราเอลส่งกองทัพอากาศยิงโจมตีใส่ตำแหน่งจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งดับสยองคาฐาน และอิสราเอลกลัวไหม กลุ่มกบฏ Houthi เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ขั้นเทพก่อโจมตีตอบโต้สวนกลับอิสราเอลแล้วไม่นานนี้ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และ Houthi หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรก เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับจนทำให้ระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไปทุกทิศทุกทางที่อาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลนั้นระบุว่าสามารถปลิดชีพฮามาสมากกว่า 100 นายนะครับถูกกองทัพอิสราเอลสังหารในระหว่างการปฏิบัติการในพื้นที่เมืองคานยูนิสในช่วงตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับพี่น้องโดยหลังจากที่พบว่าพวกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายนั้นได้กลับมารวมกลุ่มกันใหม่ทำให้กองทัพอิสราเอลได้ใช้ฝูงโดรนนะครับจัดการถล่มเข้าใส่บรรดาหน่วยปืนครกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้งหมด 7 หน่วยที่อยู่ในเมืองคานยูนิสพร้อมกับสังหารพวกหน่วยฮามาสไปได้จำนวนมากพร้อมกับระบุตำแหน่งที่ตั้งของอุโมงค์ใต้ดินและคลังอาวุธของฮามาสซึ่งรวมถึงเครื่องยิงจรวดระยะไกลของฮามาสด้วยนะครับโดยที่เมืองราฟานั้นทหารอิสราเอลได้ตรวจพบพวกฮามาสจำนวนหนึ่งนะครับพยายามหยิบปืนจากศพที่เสียชีวิตทำให้มีการใช้โดรนจากกองทัพอิสราเอลกำจัดทิ้งไปนะครับพี่น้องและกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าส่งเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์และโดรนได้รุมถล่มโจมตีเข้าใส่เป้าหมายต่างๆจำนวนถึง 45 เป้าหมายทั่วกาซาซึ่งได้รวมถึงกลุ่มมือปืนฮามาสทางเข้าอุโมงค์ใต้ดินสิ่งก่อสร้างที่ถูกใช้งานโดยฮามาสและสิ่งก่อสร้างอื่นๆซึ่งรวมถึงเครื่องยิงจรวดที่ถูกใช้โจมตีใส่เมืองของประเทศอิสราเอลในเมืองเบเชบาด้วยนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ถล่มอย่างหนักหน่วงใส่ไม่ยั้งนะครับจนทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากถูกปลิดชีพด้วยน้ำมือของอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับโดนซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งนะครับพี่น้องสะใจกองเชียร์มากๆเลยนะครับที่ต้องการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายที่ชอบมาทำร้ายประเทศคนอื่นเขามาบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนั้น งานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลกวาดล้างให้สาสมอย่างสิ้นซากอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับบ้านเลาะเรือยมบาลในนรกอย่างต่อเนื่องต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah บังอาจเหิมเกริมนะครับได้มีการยิงโดรนและจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลในทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับที่อยู่บริเวณเมืองกาลิลีนะครับพี่น้องที่มีจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมถึงโดรนด้วยนะครับยิงโจมตีใส่พื้นที่เมืองแห่งนี้ของประเทศอิสราเอลแต่สุดท้ายนะครับก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อกองทัพอิสราเอลก็มีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นเทพรุ่นไอรอนโดมนะครับก็ได้ยิงสกัดโดรนและจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่พยายามจะโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลนะครับสุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลยิงจรวดไอรอนโดมใส่จะทำให้เสียหายยับเยินระเบิดกลางอากาศไปในที่สุดนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยครับที่สื่อของอิสราเอลเผยแพร่ออกมานะครับแต่ในคลิปนี้ก็มีแค่ประมาณลูกเดียวนะครับพี่น้องแต่ระบุว่ามีประมาณเกือบ10ลูกเลยนะครับที่โจมตีใส่ประเทศอิสราเอลและไอรอนโดมของอิสราเอลก็สามารถสกัดได้นะครับพี่น้องไม่สามารถทำอันตรายต่อพื้นที่ประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับและกองทัพอิสราเอลก็ค้นหาตำแหน่งจุดปล่อยจรวดรวมถึงจุดที่เป็นที่ซ่องสุมของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับและแล้วก็ได้พบพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับที่ระบุว่าเป็นจุดปล่อยจรวดและมือปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับมีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับจากนั้นกองทัพอิสราเอลจึงได้ใช้อาวุธหนักนะครับโดยเฉพาะกองทัพอากาศถล่มโจมตีใช้ตำแหน่งแห่งนี้ใส่ไม่ยั้งจะทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่อาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลถล่มใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah งานนี้คาดว่าดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับทั้งฐานที่มั่นของเขาเลยทีเดียวทั้งจุดปล่อยจรวดของเขาเลยทีเดียวนะครับที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าจุดรวมตัวของเจ้าที่ปฏิบัติการ Hezbollah ถูกโจมตีในเมืองมากาบาทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อไม่นานนี้นะครับหลังจากที่โจมตีโดยการยิงจรวดและโดรนใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าปฏิบัติการดังกล่าวถูกพบเห็นโดยกองกำลังหน่วยรวบรวมข่าวกรองการต่อสู้ที่ 869 ของอิสราเอลที่เห็น Hezbollah เข้าไปในอาคารที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้และไม่นานหลังจากนั้นเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลรวมถึงโดรนจึงได้โจมตีทางอากาศใส่ไม่ยั้งอย่างแม่นยำนะครับพี่น้องและกองทัพอิสราเอลจึงได้โจมตีเพิ่มเติมอีกในอาคารอีกหลายแห่งนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในเมืองไอตาอันชาบด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ส่งผลให้งานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah กินระเบิดเจแดมและกินจรวดจากโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีว่าดีมาช่วยฮามาสทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนที่ฮามาสนั้นมากระทำการชั่วร้ายมาบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแล้ว Hezbollah ยังมาช่วยฮามาสอีกก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับงานนี้ก็มัดรวมกันมาเลยนะครับสำหรับฮามาสและ Hezbollah ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีควบคู่กันเรื่อยมานะครับพี่น้องไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นข่าวของทางฝั่ง Houthi นะครับที่หลังจากก่อนหน้านี้ได้ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีสวนกลับคืนจะทำให้คลังน้ำมันในเมืองโฮเดดานะครับเสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลไปแต่กองทัพ Houthi ก็เงียบมาหลายวันนะครับพี่น้องและมาวันนี้ก็มีโอกาสเคลื่อนไหวแล้วนะครับเมื่อได้เปิดตัวขีปนาวุธขั้นเทพของพวกเขานะครับที่ระบุว่าเป็นขีปนาวุธขั้นเทพรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่พัฒนาจากของกองทัพอิหร่านนะครับที่ชื่อขีปนาวุธอาซีฟนะครับพี่น้องที่รายงานไว้ว่า Houthi เผยโฉมขีปนาวุธต่อต้านเรือลำหนึ่งที่ชื่ออาซีฟนะครับซึ่งมันเป็นขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งที่มีหัวรบ 650 กิโลกรัมและความเร็วสูงสุดที่ 1,029 เมตรต่อวินาทีนะครับในช่วงสุดท้ายโดย Houthi อ้างว่ามีพิสัยทำการอยู่ที่ 400 กิโลเมตรและมีหัวรบหนัก 550 กิโลกรัมนะครับสามารถโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้นะครับพี่น้องถ้าโจมตีออกจากตำแหน่งฐานที่ยิงนะครับพี่น้องงานนี้ไม่รู้ว่าอิสราเอลจะกลัวหรือไม่นะครับขีปนาวุธชนิดนี้รุ่นใหม่ของกลุ่มกบฏ Houthi นะครับแต่คาดว่าก็คงไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลมีจรวดต่อต้านอากาศยานอยู่แล้วนะครับพี่น้องสามารถสกัดได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วนะครับพี่น้องต้องรอดูนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรสำหรับจรวดเทพของ Houthi ชุดนี้นะครับพี่น้องใครจะเป็นหมู่เป็นจ่ากันแน่นะครับต้องรอดูต่อไปนะครับและต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ